วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตเป็นเด็กเลี้ยงควาย1วัน หมาเนี่ยนั่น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  นั่นนั่น ว้าว ล่ำไหมล่ำแบบใหญ่
ต้องพูดภาษาอังกฤษพี่
Sit sit
เฮ้ย
เฮ้ย shake hand เฮ้ย
ว่าตะจัน
มาจากบ้านฝรั่งเหรอ
สูงไม่ใช่โลก
ไม่ใช่โล ต้องดูดีๆนะว่ามันเป็นไก่ดำหรือมันเป็นไก่ไหม้วะเนี่ยหอมหอมหอมก่อนนะ
เชิญเลยครับเชิญดี
หอมกล้วยขาว
สบายไหมครับท่าน
ไปบักเรานี่เพราะตอนนี้มัน
แล้วมันไปด้วยนั่น
สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโฮ ไปบราวนี่ แต่เราสวัสดีครับผมแจ็คแบ็ค บวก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
สอยกันเอาตัวไอตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาบราวนี่
มานี่มามานี่มา
ตอนนี้ก็จ้องจะเขาอยู่แล้ว
เดี๋ยววันนี้เราจะกำลังคิดอยู่ว่านี่หมามันจะกัดกันหรือมันจะกันหรือมันจะอะไรอยู่เนี่ย ดูทรงมันยังดูไม่ค่อยออกโอ้นี่ไปดมไข่เขาอีกบราวนี่เขากระดิกหางอยู่แสดงว่าเขาอารมณ์ดีมาบราวนี่
นั่นนั่นนั่น
มึงอยู่นี่
เป็นเรื่องเป็นราวนะ
มาเปิดรายการหรือมาล็อกหมา
เปิดคลิปหมาจะซัดกันแล้ว
เออ
เย็นเย็น
นี่อยู่นี่
บราวนี่มึงโชว์พลังหน่อยดิ
อย่า
เย็นเย็นรู้ยุขึ้นนะมึงเนี่ย
เอา
ไม่เอาไม่เอาโฟคิงโฟคิง
อย่า
กัดกันแล้วก็กัดกันเลยไป
เอาต้องล็อกไว้ต้องล็อกไว้
มามึงอยู่กับกูนะ
อ๋อวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตเป็นเด็กเลี้ยงควาย1วันน่าจะเป็นหนึ่งในอาชีพของเด็กวัยรุ่นหลายๆคนที่ภาคอีสานแมนบอกครับไอ้
แม่นครับ
ควายวัวถือว่าเป็นเหมือนกับการลงทุนทรัพย์สินสมบัติทุกคนก็เรียกว่าให้ความสำคัญกับเขามาก
แม่นครับ
การเลี้ยงดูว่าล่ำใหญ่ก็สุดท้ายก็จะเป็นผลประโยชน์ที่ได้
ดีครับ
กับครอบครัว
เป็นเงินออมครับ มีผลประโยชน์ทุกปีทุกเดือนครับพอได้
แต่ก่อน
energy แล้วก็ไปเอาควายออกคอก
ฮะ
ฮะ
ไปเอาควายออกคอก
มาเนี่ยกลับบ้าน
เรานะ
เฮ้ย
เอาจริง เอาจริงป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ได้วะ
ไปได้เหรอพี่
เฮ้ย อุ้ย
มันไปได้
เรานี่ไม่ไปแล้วโอ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอเค
ไป
ปกติแล้วชีวิตของเด็กเลี้ยงควายก็คือตื่นเช้ามาแล้วก็เอาควายไป
เอาออกมาเล็มหญ้า
ออกมาเล็มหญ้าตอนเช้านะ
ครับ
พอดีเด็กเลี้ยงควายคนนี้ไม่สะดวกตอนเช้านะครับเที่ยงพอดีเลยเนี่ย
เที่ยงต้องเอาลงน้ำแล้ว
ตอนนี้คือช่วงร้อนเอาลงน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเอาควายลงน้ำระหว่างนั้นก็ไปเกี่ยวข้าว
ครับเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าแล้วก็เอามันขึ้นมากินอีกรอบแล้วครับ
ใช่ครับ
ไป let's go
แล้วก็นอนเวร
อ๋อต้องนอนกลางวันด้วย
<laughs>
ก็ดีนะ โอ้โหใช้มอเตอร์ไซค์เป็น ATV เลยถึงกับสถานการณ์จริงๆไปนู่นแล้ว โอ้ยครับ step เลี้ยงควายจริงๆแล้วคือพักเช้าเนี่ยคือเอาเขาออกมากินหญ้าถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนเที่ยงก็คือต้องพาเขาไปหลบเข้าร่ม
เข้าร่มเอาเข้าร่มก่อนครับ
แล้วเราก็ไปเกี่ยวข้าวให้เขา
ครับ
แล้วก็ช่วงเย็นๆบ่ายๆก็เอาเขาไปเล่นน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วเด็กเลี้ยงควายสบายมากนะครับผม
เอาเราชื่อสบายนะ
สบายครับก็คือตอนเช้าเอาออกจากคอกก็ปล่อยมันไปกินหญ้าวัวควายอยู่ที่ไหนก็ผูกไปนอนที่นั่นแหละครับสบายครับเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายใครว่าลำบาก
ไป บ้านไหนมีวัวมีควายก็ถือว่าเป็นบ้านที่มีฐานะระดับหนึ่ง
แต่ ผมเคยไปกับเพื่อนครับมีเพื่อนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะเลยโอ้สนุกครับ
ดูดิเห็นไหมมันขวิดดินจนหัวมันดินเต็มหัวเลยอ่ะ
เอาละระวังแล้วครับช็อตเด็ดคนดังเลยนะครับ
ฮัลโหลพี่รวย
คุณรวยรักกันรักกัน
รวยกูจะเชือกออกให้รวยทำกูระแวงเลยนะนี่
สรุปผิดวิว
อย่าทำทรงนั้นสิ
ธรรมดาควายเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะใจดีน่ารักไม่มีเตะไม่มีถีบเหมือนวัวม้า ดูยังไงครับว่าโอ้นี่น้ำเขาเรียกว่าน้ำครั่งอาจจะแตกแล้ว
ครับครับ
น้ำคร่ำ
น้ำคร่ำน้ำคร่ำควายของเราจิ๋ม
ควายตัวเมียหน่อยนะครับตัวเล็กมาเล่นกันหน่อยชี้ โอ้ดูดิเขาไปขวิดไม้ ดินขวิดอะไรแบบ วันนี้เราระแวงมันหน่อยเพราะว่าเมื่อวานมันเพิ่งจะมีเหตุการณ์ก็คือมันขวิดน้องเบนกระเด็นเลย ตอนแรกทุกคนก็แบบโอ้ยมาเล่นกับมันไอ้รวยมาจูงเล่นถ่ายรูปเล่นตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยครับควายเผือกไซส์700 โลตัวเบ้อเร่อเลยมึงดูดิ
โอ้ยมันทำเหรอ
เหมือนรถแทรกเตอร์คันหนึ่งเลยนะนี่
พลังงานเขาจะขนาดไหนอะสมัยก่อนนี่เขาสามารถลากเกวียนไถนา
ผมว่าได้นะพี่ คือไปทางนั้นเลยนะ
โอเคครับก็คือควายชอบกินที่สุดคือใบไม้สดๆหญ้าสดๆนะครับแน่นอนพวกฟางพวกนี้กินได้แต่ก็ลองคิดดูถ้าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยกินแบบผักฉ่ำๆมันก็ดีกว่ากินอะไรที่มันแห้งๆถูกไหม
ถ้าเป็นมนุษย์ก็บะหมี่ครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ครับใช่เดี๋ยวเราไปเกี่ยวหญ้าสดๆให้น้องควายกินกันหน่อยดีกว่าปั๊บ
เอาละครับเราต้องให้ความรู้ก่อนนะครับว่าเลี้ยงควายเนี่ยอุปกรณ์สำคัญมีอะไรบ้างครับพี่พุทธครับ
สำคัญที่หนึ่งก็นี่แหละครับ เคียวครับ
เคียวหญ้า
ครับถุงมือถุงทะเลของเรา
ทุกคนจะต้องมีย่าม
ครับมีเชือกครับเชือกไว้สำหรับผูกควายหรือผูกเปลอันนี้ก็คือหลักเอาไว้ตอก
เอาไว้ยึดควาย
ครับ
ครับผม
แล้วถามว่าวุฒิเคยไปไหมเลี้ยงควาย
ดูมาจาก YouTube
เฮ้ยทำไมต้องเอาเขาตีข้าวเหนียวไปด้วยครับ
นี่
ใช่ใช่
อ้าวอันนี้ก็คือการดำรงชีพไง
อุ้ยแต่หนูเคยไปเลี้ยงนะไปกับเพื่อน
นี่ ขาดไม่ได้ก็คือ
นั่น
กี่ไว้ทำไม
อย่าบอกนะ
โอ้
วะเนี่ย
ว่า
ย
นี่
นี่
โอเคครับเดี๋ยวภารกิจต่อไปของเราก็คือไปหาหญ้ามาให้ควายหญ้าสดๆ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะใช้สาธิตการใช้อุปกรณ์ทั้งหมดโดยเด็กที่ไม่เคยเลี้ยงควายมาก่อน นะครับพี่นุชซี่
สวัสดีค่ะนี่จะบอกว่าเคยไปเลี้ยงมานะคะ
เฮ้ยตอนเด็กๆเคยเลี้ยงควายเหรอ
ไม่รู้วัวหรือควายแต่ไปเนี่ยกับคนเนี่ยอีแวนอะไหมก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่าเท่าที่จำได้คืออยากไปเพราะว่าอยากไปกินข้าวอยู่ในนาเวลาไปคือไปก็คือ
อ่า
มันได้บรรยากาศพี่
ไปนั่งเฝ้าเฉยๆแม่นางก็จะห่อข้าวให้ก็เดินลง
อ๋อ
เห็นไหมไปเฝ้าเฉยๆ
ถงไป
อ่า
เลี้ยงควายมันสบายครับพี่เลี้ยงควายเลี้ยงวัว
มันไม่ได้ลำบากอะไรถูกไหมได้แบบอยู่กับบรรยากาศธรรมชาติมือถืออะไรก็
งั้นถามได้ไหมว่าเฝ้าทำไมวะ
เอาเผื่อมันหนีไงเราจะได้รู้
เฮ้ยตอบได้มาที่กูลุ้นอยู่นะมึง
ไปครับพี่น้องครับเกี่ยวข้าวครับเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร
เกี่ยวยากเกี่ยวยาก
เกี่ยวหญ้าเด้อ
นี่สวยเลยนี่หญ้านี่
อ๋อ
พี่ผมถือเคียวมาให้เฉยๆครับ
ขอบคุณครับ
พูดดู
ดูนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ใฝ่ฝันว่าโตขึ้นสักวันอยากจะเป็นเด็กเลี้ยงควายนะครับ
ครับ
หญ้าที่ดีคือหญ้าที่รักปู่คนละหญ้าครับ
อันนั้นย่าตายายครับ
แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกับมาทีไรพี่จะแบบหน้าบวมเหมือนกับเป็นแพ้อักเสบตลอดนะ
รีบๆเดี๋ยวเจ้าของเขามาเห็น
โอเค มันจะ sample คุณหน่อยนะ sample ทำให้ดูหน่อย
เคลียร์เคลียร์
ต้องเกี่ยว
เออเอา ไวแท้ไวแท้ไวแท้
เกี่ยวไปเกี่ยวมาเดิน
อ้ายหายนิ้วหาย
กด slow เป็นวุฒิเก้านี่ต้องดู step ของ professional มืออาชีพนะครับดูท่านประธานครับ
ที่ต้องรีบทำเพราะอะไรครับ
เจ้าของเข้ามา
<laughs> ต้องให้เสร็จไวเหรอครับ
ไม่ใช่นาเรา
รีบไอ้วุฒิรีบ
เร็วๆ <laughs> เป็นวิถีชาวบ้านจริงๆเนาะอบอุ่นและสวยงามก็คือ
คือต้องบอก
เอาละครับเอา
ตอนเด็กๆนี่กูไม่สามารถที่จะมีครูเป็นตุ๊ดได้นะ
ทำไมครับ
กูแพ้เกสรกูแพ้เกสร
ว้ายคนละเกพี่งูมัน
เหี้ย
อะไรอะ
ตะข่าย
นี่นี่
เอาเรื่องว่ะเด็กเลี้ยงควายจริงๆแล้วหน้าที่ที่เหนื่อยสุดก็น่าจะเป็นการเกี่ยวข้าว
เกี่ยวยากเกี่ยวยาก
เกี่ยวหญ้า ถ้าเกิดว่าหน้าฝนคือควายอยู่ในคอกแล้วก็กินหญ้ากินฟางกับกินหญ้าที่เกี่ยวมาเท่านั้น
ใช่ครับ
ที่เหลือก็คือไม่มีใครเกี่ยวถูกไหม
ใช่
ที่เหลือเราก็ปล่อยเอาไว้ให้เขากินโดยธรรมชาติได้เลย
ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าปล่อยควายมาตรงนี้เลยตรงนี้เลยก็หมดนะแป๊บเดียวก็หมด
หมดหมด มันขึ้นไปทำให้อะไร
โอ้ย <laughs> มันขึ้นไปทำอะไรเนี่ย ไปทำอะไรแบบนี้
มันเป็นหมานินจา
มันขึ้นไปได้ไงวะเนี่ยขึ้นจะไปขึ้นไปไหน
พ่อครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เรามีวิธีที่มันง่ายกว่าการ
อะไรนี่
เกี่ยวนี้ไหมครับ
มีครับทุกวันนี้เขานิยมอันนี้แล้วครับ
แล้วคุณพ่อไม่เอามาตั้งแต่แรก อ๋อคือหลอกชาวหัวหน้าเผ่าเกี่ยวหญ้าใช่ไหมครับ
ครับผม
อย่าบอกนะคุณพ่อ
นี่ไงครับ
จบ
จะเอาเรื่องกันนะเนี่ยคือมันต้องก้มๆลุก
ปวดหลังตายวันนี้พี่
ลุกลุกยืนมันไม่มีวิธีที่ง่ายกว่านี้เหรอครับคุณพ่อ
เอ้า
มันก็มึงแล้วเนี่ย ตั้งแต่เช้าอ่ะ
เป็นไงครับดีเจภูมิครับเท่ไหมครับเท่ไหมครับ
ผมหมดคำพูดแล้วครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีเพราะพูดไปก็เป็นคำพูดที่อาจจะไม่พึงประสงค์ มีเครื่องนี้ไม่ใช้
ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
กลับกันเถอะเดี๋ยวเจ้าของเขามาเจอ
ไปป่ะบักเบานี่
สบายเชียว
เดี๋ยวเราดูนะว่าเขาชอบไม่ชอบคือเขาจะวิ่งมาหาเลยชอบมากมักหลายอีหลีเป็นในตัว
มันรู้ตัวพี่
เออ แล้ว
มาแล้วมาแล้วดูมันสิ
เหมือนมันรู้ตัว
มาด้วย
มันเดินมาแล้วเดินมาตามเลย
เฮ้ยมันตามเลยอะพี่
หอมจังหอมจัง
เฮ้ยไอ้นั่นไปกินต้นไม้ที่บ้านเราแล้วอะ
มาเร็วมาเร็ว
มาหมดเลยอะ ทำมาแล้วตอนแรกมึงวิ่งหนีกูนะ ถึงเวลาต่อสู้กับแวมไพร์
เฮ้ยมันรู้จริงนะเนี่ย
เฮ้ยมันยอมให้จับหรือเปล่า
มันได้กลิ่นเลย
ต้องแดกโอ้ยทุกคนเข้ามาหมดเลยอะ
ดูดิเป็น
เอาตรงนี้ไหม
ครับรอกินบุฟเฟ่เลย
อยู่แล้ว จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่อาชีพที่ง่ายเพราะว่ามันต้อง active ระดับหนึ่งเปลี่ยน location เกี่ยวหญ้าแต่มันก็มีความสุขอยู่นะเพราะว่าโอ้โหเนี่ยผูก มึงไปแก้ดิ
พวกนี้มันไม่ยอมให้จับจริงๆเนาะ
เย็นนะพี่รวย
เลี้ยงตามพ่อพันธุ์
บอลี่
อ๋อ
ช่วยคุณออกมาจากฟาร์มลูกชิ้นนะครับพี่รวยคุณอย่าโกรธผมนะครับ
ฮัลโหล
สัก ตัวเล็กนี่ไม่รู้จักเลยครับ เอาแล้วคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวช่วงนี้เรามีกิจกรรมเล็กๆกันเลยกันนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะทำไก่อบฟางให้เรากิน โอ้วันนี้วุสโลจะทำเมนูพิเศษให้ลองชิมแม่นปะครับไอ้ครับ
ครับ ครับผมวันนี้จะทำไก่อบปี๊บครับพี่น้องมีควายข้างหลังด้วยครับผม
ขั้นตอนในการทำเป็นไงบ้างครับ
ดังไฟก่อนครับ
ครับผมไก่ครับ
เริ่มเธอซื้อไก่บัดเนี่ย
โอเคครับปิดกองครับไปกินเหล้าครับกินเหล้าครับ
มันมีปีหนึ่งที่พอยะเขาจุดไฟนี่เขาจุดไฟแล้วก็เขาเอาไม่อยู่ไงมันลามมันลุกไปหมดเลยมันไหม้เถียงนาไหม้อะไรเขานะ
นานนะครับพ่อ
2-3 ปีขึ้นหลังนี่แหละเรื่อยเลยไฟลามไป
ไฟลามใช่ไหมพ่อ ก็เดี๋ยววันนี้ผมว่ามีโอกาสอยู่นะพ่อ เพราะว่าฟางแห้งๆรอบหูรอบตา
ครับ ครับ
ลมแรงอีกแล้วดูนี่
ต้องได้จ่ายค่าฟางเขาจ่ายค่าไม่เถียงนาเขาอีก
ครับพ่อเตรียมเงินเลยนะครับ
ครับ
ดูยางที่เอาไว้ดังไฟครับนั่นนะครับมาแล้วครับ
เฮ้ยหยุดแล้วโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
นั่นนะครับ ถ้าเกิดเมาเหล้าขาวกันแล้วกูไม่เหยียบเมื่อกี้นะครับบอกเลยครับ ลมแรงๆเงี้ยครับ
เดี๋ยวได้ขายควายทั้งหมดเลย
step ในการทำไก่อบฟางนี่คือยังไงครับ
step เหรอครับ
step แรกไม่ควรจะเอาเตามาวางไว้ตรงนาที่เต็มไปด้วยฟางหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ step ที่สองก็คือระวังอย่าให้ด้นฟืนมันหล่นลงมาครับ
step ที่3คือไม่ควรทำใกล้ฝูงควายที่กำลังตกมันอยู่ด้วยใช่ไหมครับ step ที่คุณเห็นอยู่วันนี้กรุณาอย่าเอาไปทำตาม700
ครับ
โลนี่มันห่างจากกูไม่น่าจะเกินเมตรครึ่งนะครับเนี่ย
อย่างไรเนาะ
ลมแรงซะด้วย ลมแรงซะด้วย โอ้สะเก็ดไฟสะเก็ดไฟ
ขวด
อ๋อใช่
ครับ นึกว่าหยิบผิดขวดตกใจหมดนี่ โอ้ยโอ้ยขิวเลยโอ้
แดงเลย
โดนเลยอ่ะสะเก็ดโอ้สะเก็ดขนาดนี้คุณไม่อยากคิดเลยว่าทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยฟางขนาดนี้เป็นยังไงโอ้โหตีนกู
ทาน
โอ
โอ้้อุ้ยอุ้ย
ผ่านการหมักมาแล้ว1 ชั่วโมง
บนใหญ่ครับน้ำน้ำน้ำคือมันร้อนแล้วมันอยากไปเล่นน้ำไม่รู้ใครจุงใครกันแน่
โอ้ รวยมารวยมารวยมา มารวยเร็ว
ครั้งหนึ่งในชีวิตผมก็
เคยได้เป็น
เด็กเลี้ยงควาย ไม่อยากเรียนหนังสือเลยเป็นสนุกเลยคุณยายคุณยายบอกไม่เรียนก็ได้แต่โตขึ้นเป็นเด็กเลี้ยงควายนะนี่ไงจริงเลย
ไม่กล้าหยุด เท่ว่ะ
ถ้วยขาว ว่าผมนะครับ
ไข่เย็นละ สบายไหมครับท่าน
ก็มีความสุขดีนะที่ว่าการได้อยู่ธรรมชาติดีแล้วก็หลายคนอาจจะไม่รู้นะการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันก็คือการเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งใช่ไหมของชาวบ้านใช่ไหมพี่วุฒิ
ครับผม
เพราะว่านี่คือทรัพย์สินที่สามารถที่จะสร้างมูลค่าคุณได้นะครับเฮ้ bro drip check bro
ตอนนี้ตัวละ40,000นะครับ
โทษครับโทษครับพี่ drip check ครับ drip check กางเกงอะไรครับพี่กางเกงอะไรครับ
กิ่งโลตัส
โอ้ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
299
โอ้ เสื้ออะไรครับพี่เสื้ออะไรครับ
8,000
เฮ้ย 8,000 เลยเหรอแบรนด์เนมเหรอไหนดูสิ
ใช่
ซับลุงจะเหลือ 8,000 ได้ไงอะ
ซื้อปูนกับเขา
เฮ้ยสุดท้ายเฮ้ยรองเท้าเลยครับพี่รองเท้าเลยครับ
รองเท้าคนหัวครัวครับ
อ๋อคุณมีหรือยังครับใส่ลุยพี่เห็นเปิดสกปรกแบบนี้มันไม่สามารถที่จะสกปรกได้นะครับเดี๋ยวคุณเข้าชมโฆษณาของผมสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะ ใส่ไว้ข้างล่างนี่ก็แล้วกันนะสกปรกแค่ไหนล้างยัง
เหมือนหุ่น
ก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิมสำหรับลุยไร่ลุยสวนลุยนาลุยป่าลุยทะเล มานี่ มึงมาเดี๋ยวนี้เข้าฉาก
นี่รู้ด้วย
ตรงนี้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 นี่นี่มองนี่นี่ โอเคโอเคเข้าฉากเฟรมสวยยัง
จบแล้วครับ
สวยแล้วโอเคอ่ะหยุดนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นั่งนั่งนั่ง
ต้องพูดภาษาอังกฤษพี่
sit sit sit
เฮ้ย
เฮ้ย shake hand เฮ้ย
เอ้ย ว่าตะจัน
มาจากบ้านฝรั่งเหรอ แล้วเดี๋ยวก็เอาวัวมาผูกพอแล้ว งานที่ผลงาน
เอาด้วยนะพี่ทำไมถึง
แตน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 
จะทำได้ไหม
เอ๊ะทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
เฮ้ย
สูง
ไม่ใช่โลก
อ๋อ
ต้องดูดีๆนะว่ามันเป็นไก่ดำหรือมันเป็นไก่ไหม้วะเนี่ย โอ้หอมหอมหอมได้ทั้งกลิ่นของหอมทานได้ทั้งกลิ่นของก้นเชื้อเบียร์หน่อยๆหอมเบียร์หอมไก่
ครับ ครับ
นี่มันรู้
ไอ้เบานี่เอาไปแดก
อันนี้มึงนี่แม่งพื้นที่สื่อตลอดไอ้เข้มเกิดนะคลิปเนี้ย
งาน มึงนี่นะ
สนิเกอร์มาออกรายการประมาณ4 ปีคนคอมเมนต์ถึงน้อยกว่าบาวนี่เนี่ย ควันเหมือนมาจากรีแสด
ไก่หรือนกวะเนี่ย
ไก่นก
นั่งกันอยู่4 คนเหมือนกับนกกระทา
โอ้ย
โอ้ยเนื้อฉ่ำว่ะ คือไก่บ้านเนี่ยมีเสน่ห์นะมันดูเหมือนกับมันผอมๆแห้งๆแต่เมื่อเช้าพี่ไปกินนี่คือเนื้อมันฉ่ำกว่าไก่พวกแบบไก่ซุปเปอร์อีกนะแล้วคนแก่คนเฒ่าเขาชอบกินมากกว่าถูกไหมแพงกว่าด้วยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนยาเหรอพี่วุฒิ
ครับ ใช่ใช่
แล้วเราไม่มีน้ำจิ้มเหรอ
นี่ไงครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย <laughs> แล้ววันนี้เพิ่งเข้าแอปจีนด้วย
ครับผม
แอป
ต๊อกตอก
ต๊อกต๊อกแอปกระดอต๊อก
เอ้ย
ขายยังไงนะพี่วุฒิ
ในเพจเรา
ไม่ของเรามา
ตอนนี้จัดโปร3กระปุก200 บาทครับรวมค่าจัดส่ง240 บาทครับ
โอ้ไม่แพงไม่แพง
ครับ
ครับ
ปกติขายอยู่ที่150รอบนี้โปรพิเศษ249
หืม
โอ้ยไก่ดำ ฉ่ำมาก
พี่ครับ แลซ้ายนิดนึงครับ
แล้วก็กาดนะ
เชิญเลยครับเชิญดี
เราไม่ต้องเตรียมน้ำจิ้มหลายอย่างแต่นี่คือกินได้ทุกอย่าง
อยู่ได้ทั้งวันครับ
คุณ อุ้ย
เกิดมากูยังไม่เคยกิน
อยากลองจังเลย วิถี
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดมากนาน
อ๋อ
มันก็จะแห้งนะ
มันทำนะ
อืม
และอย่างที่เราบอกเสมออะไรที่เป็นธรรมชาติอ่ะดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันเขากินแบบกินหนอนกินไส้เดือนได้ออกกำลังกายแน่นอนดีกว่าไก่ที่ถูกขังอยู่ในคอกเล็กๆยัดอาหารที่เป็นแบบเมล็ดโปรตีนให้จนอ้วนมีความเครียดแล้วก็ไปเชือดนี่แหละครับ ออกตรง
จบสวย
ข้าวเราก็กินแล้วเดี๋ยวไปกินเหล้าดีกว่าเดี๋ยวตกเย็นเรามาเอาควายขึ้นน้ำผูกเข้าคอกจุดไฟไล่แมลง
ถูกต้องที่สุดครับ
อ้าว
สเต็ปนี้ถูกที่สุดเลย
ไปเดี๋ยวเราดีกว่า
เอา
พอแล้วจอดแล้วไอ้เหี้ยแล้วควายอยู่ไหนอยู่ในน้ำอ่ะ
คนดูสงสัยว่าทำไมอาการถึงไม่เหมือนเมื่อเช้า
เหนื่อยไงล่ะตกเย็นแล้วเอ้ามีแต่กล้วยน้อยนึกถึงสาวตั้มเลย
ทำไม
กล้วยน้อย มึงขึ้นจากน้ำได้แล้วครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ
เย็นย่ำสนธยาแล้วเหล่านกกาก็บินคืนสู่รังงัวควายครับกับคอกแหละครับพี่น้องครับตอนนี้ถ้าเรารอเขาก็จะดึกนะ
ครับ
ก็จะค่ำมืดนั่นแหละเพราะเขาเย็นเขาสบายสบายสบายแต่เราจะเอาหาอะไรมาเกี่ยวเชือก
โอเค
พ่อ
มาเร็ว
ขึ้นไปนอนคอกบักละคืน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 มันค่ำแล้วคืน
ม่วนพี่นี่
โดนไล่โดนไล่โดนไล่
โดนมาแล้วมาแล้ว ไปสูเขาคอกนู่นไปเขาคอกเขาคอกไป นู่นนู่น
หมดเวลาเล่นน้ำแล้วรวยไม่ให้เล่นแล้ว
มาพี่ มันเด็กเลยนะพี่ไม่ยอมขึ้นจากน้ำเอา
มาเลยไม่ขึ้นไม่ได้ อย่าคุยกูนะไอสัตว์ มันจะสบายเกินไปแล้ว
อย่าไม่ออก โอ้
มาเร็วมาเร็ว ขี้ควายเต็มมือเลย
อันนี้คือเอาควายเข้าคอกเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือไปเอาฟางมาทำไมครับ
ไปให้มันแดกครับ
โรยโรยมาโรยมาโรยกินข้าวกินข้าว
เป็นไรครับ
มันเหนื่อยเอาไม่ได้หรอมันเมา
พ่อทำอะไรครับเดี๋ยวนั่งเตรียมนะครับ
ไป น่าจบ EP ของเราด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับได้เป็นเด็กเลี้ยงควาย1 วันครับสนุกครับชิลๆรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราทำแล้วมันมีความสุขมันเหนื่อยมันไม่ได้ออกกำลังกายเลยอย่างน้อยมันไม่เหนื่อยมันเข้าฟิตเนสมันแบบเหนื่อยแบบมีจุดมุ่งหมายแล้วก็ทุกอย่างที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย คุณอย่าไปคิดว่า <laughs> คุณเลี้ยงไปทำไมคุณลองดูผมให้คุณดูวันนี้แล้วคุณลองดูอีก 2-3 ปีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็ได้นะพ่อนะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จอย่างมองการไกลอย่าไปมองว่าจะรวยพรุ่งนี้มะรืนนี้เพราะว่าธรรมชาติไม่มีทางที่จะโตภายในค่ำคืนเดียวใส่ใจและมองการไกลในอนาคตเราไม่รู้เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็ได้ ขอบคุณนะครับพ่อครับ
ท่านประธานโคตรเท่เลย
<laughs>
เป็นเด็กเลี้ยงควายแล้วจะ
เป็นเด็กเลี้ยงควายเหมือนกันนะครับพ่อนะครับ
ขอบคุณดีเจภูมิครับ
ขอบคุณพ่อนะครับ
ครับรักครับรัก
รักพ่อเช่นเคยนะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งจิบเครื่องดื่มกันต่อเหมือนเดิม
ครับผมสิ่งที่ผมชอบ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับว่าในอนาคตคำพูดของผมกับน้องๆควายที่เกือบจะกลายเป็นลูกชิ้นชุดนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงไปแล้วครับ
โอเค yes sir
เดี๋ยว
Yes sir.
เกือบไม่มีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้เกือบจะไม่มีนุชซี่จิตภักดีแล้ว
ใช่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้มีอยู่ไหมบายบายบายไปละ
ไป
มันออกเป็นสีดำแดงตัวนี้
แม่มันสียานนะครับบอนี่